อ๋อพี่น้องเอ้ยมาหอดแถวนี้ครับ หน้าปังหรือว่าหน้าแซงครับ สองทางทางครับ นี่เต็ง ป่าเขา กำลังงามครับกำลัง จะใส่น้ำนุ่มครับกำลังกอง ทอกแล้วครับ งานก็พ่อเมาแล้ว อ๋อปากห่างปากห่างครับนกปากห่างพุดะ นกปากห่างหลายขนาดครับ เรานี่มีแต่หน้าแสงครับหน้าแสงหรือว่าหน้าปัง หลายคักขนาด ก็น่าจะสมชื่อบ้านเพิ่นครับบ้านหน้างาม ปากห่าง โอ้นกปากห่างเลย เขากำลังงามเลยครับ สมชื่อว่าหมู่บ้านเพิ่นเลยครับบ้านนางามตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี เอ๊ะถ้าผีตากเขาแล้วครับ บ้านนางาม ตากเขาแล้วก็มีครับ อ๋อมีคลองน้ำครับนี่คลองน้ำเพิ่น มีคลองส่งน้ำมาครับ บ้านนางามตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ชมบรรยากาศเที่ยงสั้นบันซองไปน้ำกันครับตามถนนหนทาง เห็นหลังใหม่เก่าๆก็ยังเหลืออยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับหลังหนึ่ง สายมือ โอ้ สะออนปลาเขาเพิ่นครับ บุนะ อ๋อกลับไปทั้งผีกัน พี่ โอ้สมชื่อบ้านครับบ้านนางาม ตำบลนาโพครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ป่าเขานี่ครับ งามขนาดนักเลย ถ้าผิดเป็นป่ายางครับป่ายางก็มีป่าเขา สมชื่อว่าหมู่บ้านบ้านนางงาม ถ้าผิดก็แก่แล้วครับ เหลืองเหลือง เหลืองแน่แล้วครับเหลืองกล้วยแล้ว คนครับถ้าผุนเลี้ยงวัดเหรอทั้งผุน เป็นหน้าแซงหรือว่าหน้าปังครับ สมกับบ้านเพิ่นอีหลีครับบ้านนางงาม ตำบลนาโพอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีป่ายางเพิ่นจะปลูกไปน้ำคันนาเลยครับนี่ครับ เป็นแถวไปเลยครับตามคันนาเลยครับตามคันนาเลย ปลูกตามคันนา ข้างล่างก็จะเป็นป่าเขาครับ เดินทางกันต่อครับนี่นะครับ ชีวิตของการเดินทาง ก็จะมีอิหยังให้เบิ่งอีกหลายๆอย่างครับในการเดินทางแต่ละมื้อ มื้อนี้ผม ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับครับ ยังบ่สุดเลยครับนี่ก็เพิ่งวิทย์บ้าน มาครับน้อยเดียวบ้านนางงาม ก็สมชื่อบ้านเพิ่นครับบ้านนางงามเพราะว่ามีคลองน้ำไหลผ่านครับ ก็ได้เฮ็ดหน้าปังหรือว่าหน้าแซงครับ สองข้างทางก็จะมีต้นกล้วยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเขตอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ดอนงัวสี่กิโลนาเยียสิบแปดกิโล อ๋อถูกกับนก อีกอีกบ้านนึงครับ บ้านซาดฮี บ้านซาดฮีตำบลนาโพ อำเภอพิบูลมังสาหารเพื่อนครับ อ๋อสิป่าเขาเนี่ยก็จะพ่อเมาแล้วครับ ฝั่งขวามือโอ้ตัวผลพ่อเมาแล้วครับ แก่แน่แล้ว โรงเรียนบ้านซาดฮี นี่ครับโรงเรียนเข้าไปในนี่ บรรยากาศเป็นเงียบๆครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงประมาณบ่ายสองกว่าแล้ว สมชื่อหมู่บ้านเพิ่นเลยครับบ้านนางาม ป่าเขาก็งามงามครับ มีคลองน้ำส่งน้ำมาเฮ็ดนาได้เบิดปีครับ ทำการเกษตรได้ตลอดเลย ตอนนี้อยู่ในบ้านสาดฮีครับบ้านสาดฮี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านสาดฮี <laughs> อย่าแปลเพี้ยนนะครับเด้อบ้านสาดฮีครับ ที่ ป่าเขานะครับไก่สิพอเกี่ยวแล้วครับ แก่แน่แล้วครับนี่ทางนี้ทางขวามือ แก่แล้วครับ ทางซ้ายนี่เขียวๆอยู่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพูนครับแต่บรรยากาศ ยามฤดูทำนาแห้ง โอ้ย ควาย มีหอดนกปากห่างครับ โอ้นกปากห่างสามสี่ตัวครับอยู่ข้างต้นไม้ กันเป็นหน้าปังหรือว่าหน้าแซง ก็จะมีนกปากห่างมักมาอาศัยอยู่ครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ครับ เดินทางกันต่อครับ โอ้ทางผีก็พอเกี่ยวแล้วเขา ทางผีพอเกี่ยวแล้ว นี่แหละครับชีวิตในการเดินทาง ก็จะมีสิ่งใหม่ๆหยังได้เห็น ได้รู้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆครับ คันอยู่แต่ในบ้านหลายก็ซ้ำเราอยู่ในกรอบครับ คันออกมาข้างนอกก็ถือว่าเราออกมานอกกรอบครับ ก็จะได้เห็นสิ่งใหม่ๆหลายๆอย่าง สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็นครับสิ่งที่ บ่ได้รู้ก็ได้รู้ครับ กับการเดินทาง ถนนไปเส้นนั้นเส้นนี้ก็จะได้รู้ครับ ไปแยกใดแยกใดก็รู้เบิดครับ คันอยู่บ้านบ่รู้เด้ครับต้องออกมาครับ ต้องใช้ชีวิตในการเดินทาง บ้านซาดฮีหมู่สิบเอ็ดห้าร้อยเมตร หมู่บ้านเข้าไปในอีกครับ แสดงว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่เติบครับ บ้านนำทางแล้วเข้าไปในอีก น่าจะมีหลายหมู่ครับ สะออนแต่ทุ่งนาเพิ่นนี่ล่ะ คักขนาดครับนี่แต่ป่าเขา ฝั่งนี้นะครับ ป่ายางอยู่นำคันนาครับ ในคันนากับปลูกข้าว ได้ประโยชน์หลายอย่างครับพื้นที่ใส่สอยในการเฮ็ดนา งานนาก็มีข้าว คันนาก็มีต้นยางครับ ป๊าด ข้างปีครับขวามือครับแนมสุดหลุมลูกตาเลย นี่แต่ป่าเขาเลยครับ แนมสุดหลุมลูกตาเลยพูน แต่สีเขียวหมดครับบ่แม่นป่าหญ้าเลยครับมีแต่ป่าเขาล้วนๆเลยครับ โอ้ยไกลๆเองเนาะ ต้นครับไกลๆเนาะ โอ้ยไกลๆครับ อาจจะย้อนแสงครับไกลๆครับมีแต่ป่าเขาบนล้วนๆเลย สายมืออีกครับห้องนะ มีแต่ป่าเขาเลยครับ อุดมสมบูรณ์ครับข้างนี้ ถ้ามีน้ำอยู่ไสก็อุดมสมบูรณ์ครับถ้ามีน้ำ ไปเดินทางกันต่อครับ เพราะว่าน้ำเพิ่นยังไหลในห้วยครับ ทางบ้านละแห้งจน แห้งจนแตกเหือบเพิ่นละครับแตกเหือบเพิ่นละทางบ้าน ในห้วยเพิ่นยังมีน้ำอยู่ครับ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์ครับทางนี้ ทางพิบูลทางพิบูลอำเภอพิบูลครับ ตอนนี้ผมก็จะได้เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอนาเยียครับ ตอนนี้ก็เลย บ้าน ชาดฮีบ้านนางามมาแล้วครับ ตอนนี้ก็จะถึงคลองน้ำครับ นี่ครับ เหตุผลหยังที่ว่าเพิ่น ทำนา ได้ สองเที่ยสามเที่ยครับเพิ่นมีคลองส่งน้ำครับ เบิ่งติล่ะครับ น้ำไหล ยังไหลเต็มคลองครับ ที่ทางผีกัน นี่ พูดนะไปไปพุ่นครับ น้ำเต็มคลองเลยครับ